หนึ่งพันร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกคึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้รันฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตยหนึ่งพันร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกคึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้รันฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตย เหมือนดอกประดู่ ชื่อดีนาวีเมืองทองเราชาตินักรบเกียรติกล้องยามศึกเราต้องชิงชัยเกิดมาทั้งที ไม่ทุกข์ก็สุขใจ ไม่ว่าศึกเสือเหนือใต้จงมันลงไป
ย้อนหลังไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กองทัพเรือได้ประสบปัญหาและอุปสรรคในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุเกที่เกิดในอ่าวไทย เนื่องจากไม่มีเรือขนาดใหญ่ที่สามารถฝ่าคลื่นลมอันรุนแรง เข้าไปช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้ โศกนาฏกรรมและความเสียหายที่เกิดขึ้น สร้างความสะเทือนใจแก่ประชาชนชาวไทยอย่างมิรู้ลืม แนวความคิดในการจัดหาเรือขนาดใหญ่ที่ทนต่อคลื่นลมรุนแรง เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยจึงเริ่มขึ้น และเพื่อให้การจัดหาเรือดังกล่าวเป็นไปอย่างคุ้มค่า กองทัพเรือจึงได้พิจารณากำหนดคุณลักษณะเฉพาะของเรือเพิ่มเติม ให้สามารถทำหน้าที่เป็นฐานปฏิบัติการในทะเล เพื่อต่อระยะทำการของเครื่องบินและเรือรบของกองทัพเรือ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจหน้าที่คุ้มครองผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และปกป้องอธิปไตยของชาติได้ด้วย เรือลำนี้ จึงมีภารกิจในยามสงบ ได้แก่ การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล การอพยพประชาชน การควบคุมและรักษาสิ่งแวดล้อมในทะเลและชายฝั่ง และการคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติในทะเล ส่วนในยามสงคราม เรือลำนี้จะปฏิบัติภารกิจเป็นเรือธง ควบคุมบังคับบัญชากองเรือในทะเล ควบคุมการปฏิบัติการในการป้องกันภัยทางอากาศ การป้องกันภัยผิวน้ำ และการปราบเรือดำน้ำ กับสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารอื่นๆ คณะรัฐมนตรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นในการจัดหาเรือ จึงได้อนุมัติให้กองทัพเรือว่าจ้างบริษัทบาซานแห่งประเทศสเปนเป็นผู้ต่อเรือ โดยใช้เวลาในการดำเนินการ ห้า ปี แต่เนื่องจากกองทัพเรือมีความต้องการที่จะใช้เรือลำนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด จึงให้ทางบริษัทออกแบบและปรับปรุงตัวเรือ โดยให้ส่วนหัวของเรือมีมุมเชิดขึ้น สิบสอง องศา เพื่อช่วยให้เครื่องบินชนิดขึ้นลงทางดิ่งแบบ เอ วี แปด เอส หรือ Harrier อันถือเป็นอาวุธสำคัญประจำเรือ สามารถส่งตัวขึ้นสู่น่านฟ้าได้โดยง่าย จึงทำให้เรือลำนี้มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามเรือรบลำนี้ว่า จักรีนฤเบศร อันหมายถึงผู้เป็นใหญ่แห่งราชวงศ์จักรี และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำ ณ อู่ต่อเรือของบริษัทบาซานเมืองเฟโรประเทศสเปน เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทั้งสองพระองค์ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเจิมเรือ เมื่อวันอังคารที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ ท่าเทียบเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี อันนับเป็นมหามงคล และเกียรติยศสูงสุดต่อกองทัพเรืออย่างหาที่สุดมิได้ ดังนั้น เรือลำนี้จึงนับว่ามีความสำคัญยิ่งต่อกองทัพเรือ เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ขึ้นประจำการเป็นเรือรบหลวงแห่งราชนาวีไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเดินทางกลับประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน หลังจากกำลังพลได้รับการฝึกอบรมการใช้อุปกรณ์ภายในเรือจากกองทัพเรือสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรือหลวงจักรีนฤเบศรมีระวางขับน้ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตัน มีขนาดความกว้างตัวเรือ สามสิบจุดห้า เมตร ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหก เมตร ขับเคลื่อนด้วยกำลังเครื่องยนต์ดีเซล และเครื่องยนต์ก๊าซเทอร์ไบน์ สามารถทนคลื่นลมทะเลได้ถึงระดับ เก้า ซึ่งคลื่นมีความสูงถึง สิบสามจุดแปด เมตร มีระยะทำการไกลสูงสุด หนึ่งหมื่น ไมล์ทะเล และสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด นอต หรือ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดาดฟ้าบิน ทำหน้าที่เป็นลานจอดและเก็บอากาศยานที่มีความจำเป็นอย่างมาก ต่อการอพยพเคลื่อนย้ายและช่วยเหลือประชาชน อาวุธที่มีประสิทธิภาพของเรือลำนี้คือ เครื่องบินขึ้นลงทางดิ่งแบบ เอ วี แปด เอส หรือ Harrier จำนวน เก้า ลำ เครื่องบินชนิดนี้เป็นเครื่องบินพิเศษที่แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ไอพ่นชนิดอื่นตรงที่สามารถขึ้นลงทางดิ่งได้ โดยปกติจะใช้การขึ้นบินแบบธรรมดาเพื่อเป็นการประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งจะใช้ทางวิ่งสั้นที่สุดเพียง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ฟุต ส่วนในการนำเครื่องบินลงบนเรือจะต้องลงในแนวดิ่งเท่านั้น อาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงอีกประเภทหนึ่งได้แก่เฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ บี หรือ Seahawk จำนวน หก ลำ ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์สมรรถนะสูง ใช้ในภารกิจการปราบเรือดำน้ำ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัย สามารถปฏิบัติการบินได้นานถึง สี่ ชั่วโมง ซึ่งนานกว่าเฮลิคอปเตอร์ปกติถึง หนึ่ง เท่า นอกจากนี้ ยังมีอาวุธปล่อยนำวิถีป้องกันตนเองระยะประชิดแบบ Saddle ที่มีระยะยิงไกลสุด หกพัน เมตร ซึ่งมีไว้เพื่อป้องกันอากาศยานและจรวดนำวิถีที่เข้ามาในระยะใกล้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยขีดความสามารถดังกล่าว ทำให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรเปรียบเสมือนสนามบินเคลื่อนที่ ซึ่งสามารถที่จะใช้กำลังอากาศนาวี ในการปฏิบัติการต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในเรือประกอบไปด้วยห้องควบคุมการปฏิบัติการทางเรือที่ทันสมัย ทางด้านการควบคุมเรืออากาศยานและกลจักร มีโรงพยาบาลขนาด สิบห้า เตียงที่มีอุปกรณ์ทันสมัยครบครัน ทั้งห้องผ่าตัด ห้องทันตกรรม และห้องเอ็กซเรย์ โดยมีคณะแพทย์ที่มีความสามารถ พร้อมปฏิบัติภารกิจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องครัวขนาดใหญ่ ที่สามารถประกอบอาหารเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจหลักต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ ห้องพักและห้องรับรองผู้ประสบภัย ซึ่งจัดเตรียมไว้เป็นพื้นที่พิเศษสำหรับการปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเฉพาะ เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้แสดงสมรรถนะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามวัตถุประสงค์หลักในการจัดหาเรือเป็นครั้งแรกหลังเดินทางมาถึงประเทศไทยได้ประมาณสองสัปดาห์ด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุซีต้าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพร ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้นอีกสามเดือน ก็ได้ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุลินดาในเดือนพฤศจิกายนของปีเดียวกัน รวมทั้งเหตุการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้มีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจสำคัญ ในเหตุการณ์เผาทำลายสถานทูตไทยและทรัพย์สินของคนไทยในประเทศกัมพูชา โดยได้ไปลอยลำอยู่ในน่านน้ำสากลนอก สิบสอง ไมล์ทะเลจากฝั่งกัมพูชา พร้อมที่จะปฏิบัติการรักษาสิทธิและผลประโยชน์ของชาติ และพร้อมที่จะอพยพคนไทยกลับ ในการปฏิบัติการครั้งนี้ เป็นการแสดงให้ประเทศต่างๆได้เห็นถึงศักยภาพและแสนยานุภาพความพร้อมในการใช้กำลังทางเรือของไทย ตามหลักนิยมสากลที่ทั่วโลกยอมรับ ทุกโมงยามที่ผ่านไป ทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ทุกอุปสรรคและพยันตรายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า พวกเราขอฝ่าฟันไป เพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติ เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติที่เราหวงแหน เพื่อบรรเทาทุกข์ภัยให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งมวล และเพื่อเกียรติศักดิ์ศรีของราชนาวีไทย ไม่ว่าภัยธรรมชาติจะร้ายแรงปานใด ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ใดแม้สุดเขตแดนไทยในมหาสมุทร เรือจักรีนฤเบศรพร้อมจะรุดไป เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาภัยให้พี่น้องชาวไทยทุกเมื่อทุกเวลา ครองเวหาครองนทีจักรีนฤเบศร
รบเพื่อชาติราชนาวี